สวัสดีทักทายช่วงเย็นครับ กับบรรยากาศฝนตกอีกแล้วครับ ตกได้ทุกวี่ทุกวันครับ แต่วันนี้ดีหน่อยครับ ที่ยังเลิกงานแล้วก็กลับบ้านเร็วครับ กลับถึงบ้านพักครูเรียบร้อยครับ ก็ฝนตกครับ น่าจะหลายพื้นที่เลยนะครับ ช่วงนี้ก็ตกทุกวันครับ ก็ชาวครีเอเตอร์เราก็ดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายให้อบอุ่นนะครับ ตกช่วงเย็นก็ดีนะครับ อากาศจะได้ไม่ร้อนนะครับ นะครับ บรรยากาศฝนตกครับ ตกไม่หนักเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็ตกเรื่อยๆครับ นะครับ ผมวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ชมบรรยากาศฝนตก ชุ่มฉ่ำเย็นสบายทุกวันเลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ